สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับคนเกษตรมือใหม่นะครับผม ก็มาสวัสดีกันกับเช้าวันเสาร์ที่ 27 นะครับ 27 พฤศจิกายน 2564 นะครับ วันนี้นะครับ ที่ขอนแก่นนะครับ ก็ตามที่ ผมได้วัดอุณหภูมิไปนะครับ วัดด้วยโทรศัพท์นะครับ ก็ 18 องศานะครับ เมื่อเช้านี้นะครับ ที่มาที่สวนนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาดูกันว่า อุณหภูมิ ที่ 18 องศาเนี่ยทุเรียนเนี่ย เขาจะมีอาการเป็นอย่างไรบ้างหรือเปล่านะครับ นี่ครับเพื่อนๆ ก็ยังไม่มีผลอะไรนะครับ ยังไม่มีผลอะไรเกี่ยวกับการอากาศที่ อุณหภูมิที่ 18 องศานะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ต้นนี้ก็มีร่มกาลปะพฤกษ์ บังนะครับบังก็เลยยังไม่โดนแสงแดดนะครับ ก็ห่างจากต้นกาลปะพฤกษ์มาประมาณก็ 8 เมตรนะครับ นี่นะครับ เมื่อเช้านี้ก็เป็นการให้น้ำนะครับให้น้ำนะครับ ให้น้ำเมื่อเวลา 7:30 น.นะครับเมื่อเช้านี้ก็มาให้น้ำนะครับ เพราะว่ามีหลายต้นนะครับก็เริ่มที่ 7:30 น.นะครับจะให้ ทีละแถวนะครับเพื่อนๆการปรับการให้น้ำนะครับ ที่เมื่อคลิปก่อนๆโน้นก็ เมื่อช่วง ที่จะ ต้นเดือนนะครับต้นเดือนอากาศร้อนมากนะครับอากาศร้อนจัดตอนเที่ยงนะครับตอนประมาณ5 โมงนะครับ5 โมงถึงบ่าย 3เนี่ยร้อนจัด ก็จะทำให้ใบทุเรียนห่อนิดนึงนะครับ วันนี้นะครับ ช่วงนี้วันนี้ก็ อากาศตอนเที่ยงจะไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆการปรับการให้น้ำนะครับที่ผมทำเนี่ยครับก็ วันนี้ก็ให้ไป20 นาทีนะครับเพื่อนๆ ให้ไปที่20 นาทีนะครับ แต่ตอนนี้จะให้น้ำทุกวันนะครับเพื่อนๆ ให้น้ำทุกวันเลยนะครับ สมมุติว่าวันนี้ผมให้ไป20 นาทีนะครับ วันพรุ่งนี้ก็จะให้ที่ประมาณก็10 นาทีนะครับ10 นาที แต่ก็จะมาดูที่นะครับแต่ก็จะมาดูที่ว่า สภาพดินด้วยนะครับเพื่อนๆผมจะทำอย่างนี้นะครับก็คือวิธีการปรับการให้น้ำนะครับเนี่ยนะครับ ถ้าดินมันชุ่มนะครับถ้าดินมันชุ่ม ก็ ยังชุ่มอยู่นะครับก็ปรับเป็น10 นาที วันหลังนะครับวันถัดไปนะครับวันนี้ให้20 นาทีนะครับ วันต่อไป ถัดวันต่อไปวัน วันที่3เนี่ยก็จะมาดูที่ ความชื้นนั่นแหละครับว่า ควรจะปรับการให้น้ำที่เท่าไหร่นะครับ แต่การให้น้ำนะครับการให้น้ำหน้าหนาวเนี่ยนะครับเพื่อนๆที่สวนผมนี่นะครับก็ จะดูที่ความชื้นเป็นหลักนะครับความชื้นของดินนะครับ แต่ว่า หน้าหนาวเนี่ยหน้าแล้งเนี่ยหน้าที่อากาศแห้งๆเนี่ย ก็คือ ให้ชุ่มไปให้ชุ่มเยอะๆเนี่ยมันก็ ไม่น่าจะมีผลนะครับไม่น่าจะมีผลเกี่ยวกับ เรื่องของ ที่ว่าจะเป็นโรค รากเน่าโคนเน่านะครับเพราะว่าอากาศแห้งนะครับ ผมจะทำอย่างนี้นะครับเพื่อนๆมันไม่เหมือนหน้าฝนนะครับหน้าฝนที่ต้องดูแลเรื่องระบบโคนต้น นิดนึงนะครับแต่ช่วงหน้าหนาวนี่ก็คือให้เลยนะครับเพราะว่า เขาเป็นโคกเนี่ยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเขาเป็นโคกอย่างนี้นะครับ ถึงเราให้ชุ่มไป มากๆเนี่ยก็ไม่น่าจะมีผลนะครับเพราะว่าน้ำมัน ซึมอยู่แล้วนะครับน้ำมัน ซึมลง อยู่ที่ต่ำอยู่แล้วนะครับ จากข้างบนนะครับจากข้างบนสู่ที่ต่ำอยู่แล้วนะครับ จากข้างล่างอยู่แล้วก็คือ นี่นะครับเพื่อนๆก็คือวิธีการปรับการให้น้ำที่สวนผมจะทำแบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ต้นนี้นะครับ ต้นนี้17 เดือนเต็มเป๊ะเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะปลูกวันที่28มิถุนายนปี63นะครับ วันนี้ก็27นะครับ27พฤศจิกายน64นะครับก็17เดือนเป๊ะเลยนะครับเพื่อนๆส่วนต้นนี้นะครับต้นนี้ก็ ห่างกัน4เดือนนะครับก็17ก็จะเป็นหักออก4ก็จะเป็น13ต้นนี้13เดือนนะครับเพื่อนๆนี่นะครับก็วิธีการก็ปรับการให้น้ำเช่นกันนะครับ ดูที่ความชื้นเป็นหลักแล้วก็ มาปรับวิธีการใช้เอานะครับว่าวันนี้ให้20พรุ่งนี้ก็ให้10นะครับ10นาที ก็ผิวๆนะครับก็ผิวให้หน้าดินเขาชุ่มนะครับ ยอดต้นนี้ก็ยอดไหลอีกแล้วนะครับยอดไหลต่อรอบนะครับเพื่อนๆยอดยาวมากนะครับ ยาวครับ ยาวเลยครับโน้มมานะครับ นี่ครับกิ่ง <laughs> นะครับเพื่อนๆนี่นะครับก็ ที่สวนจะทำอย่างนี้นะครับช่วงหน้าหนาวมันอยู่ที่การปรับให้น้ำนะครับเพื่อนๆว่าเราจะปรับให้ยังไงนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับทำเหมือนกันหมดนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ยังไม่มีอาการใบไหม้หรือ น็อกนะครับน็อกอากาศแต่อย่างใดนะครับเพื่อนๆนี่นะ ก็ถือว่า ปรับสภาพได้อยู่นะครับ ส่วนต้นใหญ่นั้นก็เหมือนกันนะครับต้นโน้นนะครับ ต้นโน้นสองต้นนะครับ ต้นสวยสวยนะครับสองต้น ต้นนี้ก็ พร้อมกับต้นเมื่อกี้นะครับ ก็13 เดือนนะครับจะปลูกไม่พร้อมกันนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับต้นใหญ่ก็ พุ่งเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมุมดูมุมไกลๆนะครับ ก็ นี่ครับยอดเขาโน้ม ยอดเขาไหลนะครับ เหมือนกันนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ครับกลับมา กับการมาดู ทุเรียนเมื่อเริ่มเข้าสู่ อุณหภูมิที่ 18 องศานะครับ ที่อำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ เพื่อนๆ คลิปนี้ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับ วันนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เกี่ยวกับการให้น้ำมาปรับการให้น้ำกันนะครับ เพื่อนๆ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับ คนเกษตรมือใหม่ครับเพื่อนๆสวัสดีครับผม สวัสดีครับ